รักเราไม่เก่าเลยคู่ดาราดังเดินจับมือข้ามถนนหวานบานฉ่ำแต่งงาน 12 ปี รักเราไม่เก่าเลยจริงๆสำหรับคู่สามีภรรยากันมานานกว่า 12 ปีอย่างคู่ของนักแสดงหนุ่มชาวไต้หวัน เจ้าโหยถิงและนักแสดงสาวเกาหยวนหยวนแม้ว่าทั้งคู่จะอายุต่างกัน 5 ปี แต่รักษาความสัมพันธ์ได้ดีแบบไร้ปัญหาและมีลูกสาวเป็นโซ่ทองแล้วหนึ่งคนในตอนนี้ ล่าสุดมีปาปารัสซี่ได้ถ่ายภาพของเจ้าโหยถิงเกาหยวนหยวนเดินจูงมือกันข้ามถนน เรียกได้ว่าความรักหวานฉ่ำแบบสุดๆสำหรับเจ้าโหยถิงเกาหยวนหยวนเจอกันครั้งแรกในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Caught in the Web และทั้งคู่ได้พัฒนาความสัมพันธ์มาจนถึงวันแต่งงานเมื่อปี 2557